ไม่ใช่ว้าว หิวข้าว ซื้ออะไรมากินต้มยำ
ต้มยำนี้
ต้มยำอะไรอ่ะ
ต้มยำไก่ ด้วย เนี่ยเดียว ไอ้ร้าน
เข้าหรือไม่เข้านี่มัน พอกดสัก
9 บาท
เออ
โอนผิดเหรอ
ก็คือแบบ
คิดว่ามันน่า
เช็คยอดเข้า
เป็นเจ้าของร้านมาเก็บไหมคือมึงเดินไปเลยมึงยังไม่ได้ดูเลยว่ากูกด
ฟัง
โอนหรือยัง
กูไม่สบายใจ เดี๋ยว
ก็ไม่ได้โอนก็ได้นะเพราะมึงเดินไป
แล้ววันนี้
ถังขยะ
หนูกินของหนูได้
บอกท้องบอกพอ
ยังสงสารกูมันอร่อย อันนั้นหนูยังไม่ได้แต่อันเนี้ยมีนะ มีแต่น้อย
อร่อยมาก